ครับ สวัสดีจ้า มื้อนี้เสนอเมนูที่ ลวกสะเดา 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 ปึ้ม ลวกสะเดา แล้วก็ตำแตงนึ่งปลาจ้า เมนูนี้ นี่ นึ่งปลา นึ่งปลาขาอ่อน นึ่งปลาขาอ่อน มื้อนี้เมนูตำแตง ขาอ่อน ขาอ่อน กำลังฮ้อน นี่จ้า แตงสองหน่วย ตำแตง ขาอ่อน มีขาอ่อนพร้อม มีพร้อม ไอ้ ลวกสะเดา นี่จ้า เมนูเย็นนี่จ้า เด้อ ไป ใส่บักเมานำ ปึ๊บ นี่จ้า มาดิ บักเมา บักเมาใหญ่ ตำเนาะ ตำบักเมาใหญ่ นี่น้ำลายปอดเสร็จเลย กับนึ่งปลา เมนูเย็นนี้จ้า มา ก็จะยังกินละตัวมื้อเนาะ จะกินเลย หาเนี่ยอยู่หากิน โอ้ย ทรายหลายกะสิอันนี้เนาะ <laughs> กะสิวิ่งเสือสินวลเดี๋ยวบัดนี้ เอาไปดูเด็กดื้อก่อน โน่น เด็กดื้อ ไปผุ่น บินอยู่ในห้องเลย เด็กดื้อ เด็กดื้ออยู่ในบ้านเต็มเลย ลืมปิดห้องนอน ลืมปิดห้องนอน สวัสดีครับก่อน มาสวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ ลงมาก่อนเร็ว มาสวัสดีครับก่อน มา อย่าดื้อ อย่าดื้ออีก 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 ลงมาเร็วๆ ลงมานี่ ทอง ไม่คุยด้วยแล้วนะ ไม่คุยด้วยแล้วนะ ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ ไม่คุยด้วยแล้วนะ เออ ไม่คุยแล้ว ไม่สนแล้วใช่ไหม ไม่สนกันแล้วใช่ไหม ไปแล้วนะ งั้นน่ะ ไปแล้ว ไปแล้ว มันกลัว วันนี้มันโดนแกล้งทั้งวันแล้วมันกลัว <laughs> ออกไปข้างนอกไง ตกใจแล้วไปอยู่ ทำให้ไก่เขาตื่นไง เลยไม่ได้ออกบินไปไหนเลย เพิ่งจะได้ปล่อยให้บิน มันดื้อ มันดื้อ ตัวเองบินยังไม่เก่ง ยังทำเป็นเก่ง จะโดนแมวตะครุบอยู่ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องเต็งตองชาแนลด้วยค่ะ สวัสดีครับก่อน ครับ ครับ ครับ